โอ้ยมาขับมาตาม จี พี เอส โอ้ยทางแม่ โอ้โหขนลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยทำไมกล้านั่งวะดูดิ ดูดิ ไปขี่ไปอะไรก็ไม่รู้เจ็ดแปดร้อยกิโล มีคนอยากกินเห็ด เดินทางต่อนู่นแหละ ไปจังหวัดข้างๆเดี๋ยวไปดู อ่ะหันมาทางนี้เลย ถึงจะได้แล้วเหรอนะ โอ้ ยอดเลย ว้าว